สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มา เอ่ออีชูนะฮะ อันนี้เป็นกระจก กระจกหูช้างด้านขวาคนขับนะครับ ผมไปเฉี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อาจจะเป็นป้ายนะฮะแถวแถวแยกโรงพยาบาล วชิระนะครับ ขาขึ้นสะพานกรุงธนนะ ผมไม่เห็นเลย ทีนี้ก็ไฟแตกนะฮะ แปลกเนี่ยเนี่ยครั้งที่สองแล้วนะที่แตก ครั้งแรกก็คือโดนมอเตอร์ไซค์เฉี่ยว อันนั้นเคลมประกัน นะฮะ แต่อันนี้ผมไปเฉี่ยวกับป้ายหรืออะไรสักอย่างเนี่ย ไม่มีคู่กรณีนะ ผมก็ต้องซื้อมาซ่อมเองนี่ผมก็ไปสั่งซื้อมาแล้วนะ ของเพิ่งจะมาส่งเมื่อครู่นี่นะฮะ เดี๋ยว จะมีวิธีการสอนการ แนะนำเดี๋ยวว่าสอนเลยแนะนำ แนะนำ การเปลี่ยนนะครับ ไม่ต้องไปพึ่งช่างนะครับ ซึ่งในก็มีคลิปคนทำอยู่นะครับ อันนี้ผมก็ทำเพิ่มเติมนะครับ ตัวโคมก็มาพร้อมหลอดนะฮะ คือเราจะเปลี่ยนเฉพาะกรอบไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมาทั้งหลอดเนี่ยนะครับเนี่ยผมสั่งซื้อมา อันนี้น่าจะเป็นของเทียบนะฮะ มีราคาแต่ร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้เป็นด้านขวานะครับเขียนไว้ตัว อาร์ นี่นะฮะ Made in Japan นะฮะ ด้านขวา ตัวนี้ก็ร้อยกว่าบาทนะฮะ ก็มีฟองน้ำมาให้ด้วยนะ วิธีทำนะครับก็คือจะต้องเอาตัวนี้ออกนะฮะ นะครับ ก็ไม่ต้องไปพึ่งช่างนะ เสียเวลาไม่ใช่อะไรหรอก ผมก็สั่งของสามวันก็ได้แล้ว จริงๆผมสั่งไปอีกชิ้นหนึ่งเป็นของแท้ประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้จะเป็นของเทียบก็ใส่ไว้ก่อน เพราะว่ากลัวน้ำจะเข้านะครับ วิธีเปลี่ยนนะฮะ ก็ใช้ อุปกรณ์นะครับ นี่นะครับ งัดออกมาเขาจะมีตัว ตัวพลาสติกงัดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะฮะ ชุดพลาสติกงัดนะฮะ เอาใช้พลาสติกงัด เราก็เลือกตัวที่มันเหมาะสม งัด เอ่อ เนี่ยฮะ กรอบออก พองัดออกเสร็จปุ๊บ เราถึงจะมาถอดหลอดตัวนี้นะครับ วิธีถอดหลอดตัวนี้นะฮะ ก็คือเขาจะต้องแยง นี่นะฮะ จะต้องแยง เลื่อนกระจกนะฮะ เลื่อนกระจกแล้วต้องแยงจากข้างใน นี่นะฮะ ต้องแยงจากข้างใน เนื่องจากว่า มันเป็นคล้ายๆกับกิบล็อกนะฮะ เดี๋ยวผมทำก่อนนะ ทำเสร็จแล้วผมก็จะมา เล่าให้ฟังอีกทีนะครับ ก็ง่ายๆ ก็คือว่าแตกเราก็ด้านขวาด้านซ้ายเราก็ดูเอานะฮะ ไปซื้อเอาออนไลน์เอานะฮะ ซึ่งผมก็ได้มาแล้วแต่ราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าของแท้ก็ห้าร้อยกว่า ก็เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วผมจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเตรียมอุปกรณ์นะครับ มี มีอะไหล่หลอดไฟที่จะเปลี่ยน มีตัวงัดแล้วก็ไขควงนะครับ แล้วก็หลอดไฟนะฮะ ไฟฉายเอาไว้สำหรับส่อง เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วผมจะรีวิวให้ดูอีกทีครับ ขอบคุณครับ